ไงทุกคน ผมชื่อฮิวจ์ ตอนนี้ผมอายุครบ 19 ปีแล้ว แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผมยังรู้สึกเหมือนตัวเองตกเป็นเหยื่อของการหย่าร้างกันของพ่อแม่ผม นักจิตวิทยาบอกว่าโศกนาฏกรรมในวัยเด็กนั้นจะตามหลอกหลอนคุณไปตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออย่างแน่นอน บางทีพวกเขาอาจพูดถูก อย่างไรก็ตาม เรื่องของผมไม่ใช่แค่เรื่องนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะแก้แค้นแม่ของผม เพราะวัยเด็กที่พังทลายของตัวเอง ด้วยการพังชีวิตส่วนตัวของแม่ด้วย หรือบางทีที่จริงผมอาจตั้งใจก็ได้ ผมก็ไม่รู้ พ่อแม่ของผมตัดสินใจหย่ากันเมื่อผมอายุ 11 ปี ตอนอายุเท่านั้น ผมยังไม่โตพอที่จะยอมรับเรื่องนี้เฉยๆได้ แต่ผมก็ฉลาดพอจะรู้แล้วว่าการหย่าคืออะไร และให้ตายเถอะ มันเป็นหายนะชัดๆ ลองนึกภาพนี้ดูสิ วันหนึ่งผมเคยใช้ชีวิตเป็นปกติสุขกับครอบครัว หรือสิ่งที่ผมคิดก็คือผมใช้ชีวิตกับครอบครัวปกติที่มีความสุข และวันต่อมาผมก็พบว่าพ่อของผมจะไม่อยู่กับผมอีกต่อไปแล้ว แม่ผมบอกข่าวนี้กับผมบนรถระหว่างไปส่งผมที่โรงเรียน เมื่อเรากลับมาถึงบ้าน ทั้งพ่อและข้าวของของเขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว นั่นไม่เหมือนพ่อหนีออกจากบ้าน แต่เป็นการตัดสินใจของแม่ว่าแบบนี้จะดีกว่าสำหรับผม ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ ก็แบบว่าโดยไม่ต้องมีซีนดราม่าบอกลาใหญ่โตระหว่างพ่อและลูกชายน่ะ แม่พยายามจะช่วยผมด้วยวิธีการประหลาดๆ ผลที่ได้ก็คือผมไม่ได้เจอพ่ออีกเลยเกือบ2 สัปดาห์ พ่อต้องการเวลาในการปรับตัวเข้ากับบ้านหลังใหม่ นี่เป็น2 อาทิตย์ที่นานเหมือนชั่วนิรันดร์สำหรับผม ผมเริ่มคิดว่าผมจะไม่ได้เห็นเขาแล้วด้วยซ้ำ และแน่ละว่าผมโทษแม่ของผม โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าแม่เป็นคนตัดสินใจที่จะปิดบังเหตุผลที่แท้จริงในการหย่าจากผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแม่ไม่ได้บอกผมว่าพ่อผมคบผู้หญิงคนอื่นอยู่ คุณเห็นหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น บางทีแม่ของผมก็แค่อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ผม แต่ผลที่ได้ก็คือผมเก็บซ่อนความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อแม่ที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเอาไว้ และผมก็สนิทกับพ่อมากกว่าแม่มาตลอดอยู่แล้ว ผมชื่นชมพ่อมาตั้งแต่เด็กๆ และถึงตอนนี้ผมก็ยังเป็นแบบนั้น เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และยังจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้เรามากมายเสียจนผมไม่ต้องการอะไรอีกเลย ตอนนี้เขาอายุ 47 ปีแล้ว แต่ผมยังอิจฉาที่เขายังดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ผมหวังว่าผมจะมีหุ่นนักกีฬาฟิตเปรี๊ยะแบบนั้นได้ตอนที่อายุเท่านั้น ความสัมพันธ์กับพ่อผมและผู้หญิงอีกคน คนที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อแม่ผมหย่ากัน ที่สุดแล้วก็ไปไม่รอดโดยสิ้นเชิง แต่หลังจากนั้นพ่อก็ออกเดทกับผู้หญิงที่สวยและสะกดสายตาผู้คนอยู่เสมอ บางครั้งยังเด็กกว่าเขามากเลยด้วยซ้ำ พ่อของผมเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมาก และเขาก็ชอบการทำให้ผมประหลาดใจเอามากๆ อย่างเช่นครั้งหนึ่งเขามารับผมหลังจากโรงเรียนเลิก และระหว่างที่เราคุยกัน ขณะที่เขาขับรถพาผมกลับบ้าน ทันใดนั้นพ่อก็หักเลี้ยวกระทันหันและไปที่สนามบิน แทนที่จะตรงกลับบ้าน เราขึ้นเที่ยวบินเที่ยวถัดไปที่ว่างไปที่阿拉สกา และทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะระหว่างที่เรากำลังคุยกัน ผมพูดถึงว่าคงจะดีถ้าได้ไปตกปลาที่นั่นในสักวันหนึ่ง ผมแค่พูดถึงที่นั่น เพราะผมเพิ่งดูวิดีโอสักอย่างในบทเรียนที่โรงเรียนมา และก็แค่นั้นเลย พอผมได้ความคิดทันทีว่านั่นจะต้องเป็นการผจญภัยที่ไม่อาจลืมเลือนที่สุดในชีวิตของผม ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับพ่อแล้ว แม่ของผมก็ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลยล่ะ ถ้าจะทำให้ผมประทับใจได้เหมือนที่พ่อทำ แม่เป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาสุดๆคนหนึ่งที่เอาแต่ยุ่งกับเรื่องอย่าง พยายามจะไม่ลืมซื้อยาฟอกขาวที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมากกว่าจะหาไอเดียแปลกพิสดารเจ๋งๆอะไร เมื่อผมอายุมากขึ้นอีกนิดหน่อย ผมก็เลยตระหนักว่าแม่และผมไม่มีอะไรที่สนใจร่วมกันเลย เราไม่เคยแม้แต่ดูหนังด้วยกัน แม่ชอบละครน้ำเน่า หรือไม่ก็รายการเรียลิตี้ และแทบจะไม่ดูอย่างอื่น โชคดีที่แม่ไม่เคยคัดค้านเวลาที่ผมออกไปใช้เวลาอยู่กับพ่อของผม ผมยังคงเอาเรื่องราวผจญภัยต่างๆ กลับมาเล่า และผมยังฝันถึงการย้ายออกไปอยู่บ้านเดียวกับพ่อผมด้วยเหมือนกัน น่าเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้ พ่อของผมบอกว่าเขาไม่สามารถดูแลผมอย่างเหมาะสมได้ เพราะเขาต้องทำงานตลอดเวลา ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าบางทีแม่ของผมก็อาจไม่ได้น่าเบื่อตลอดเวลาขนาดนั้น ผมคิดว่าแม่เปลี่ยนไปหลังจากการหย่า แม่อาจจะมีอาการซึมเศร้าหรืออะไรทำนองนั้น บางทีแม่อาจโทษตัวเองด้วยที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก และการค้นพบชีวิตส่วนตัวของสามีตัวเองก็อาจทำร้ายแม่ และแม่ก็คงรู้สึกอับอายด้วยเหมือนกัน แม่ยังคงอยู่ตัวคนเดียว และก็ไม่ได้เป็นสาวสวยหรือดึงดูดใจใครอย่างสาวๆคนใหม่ของพ่อผม สำหรับผม นั่นแหละเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมแม่ถึงเริ่มออกเดทกับคุณไบรท์ ความโหยหาสิ้นหวังไง คุณไบรท์เป็นผู้ชายที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านข้างๆ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อผม แต่เป็นคนประเภทตรงกันข้ามสุดๆ เขาตัวเตี้ยและอ้วน และหัวล้านซึ่งเริ่มส่องแสงได้จริงๆ เวลาที่เขาเริ่มประมา และเขาก็ประมาแบบนั้นบ่อยมาก โดยเฉพาะเวลาที่ผมอยู่แถวนั้น บอกกันตามตรง ผมไม่ชอบเขาในทันทีเลย ช่วงที่พวกเขาเริ่มเดทกัน ผมชินกับการที่แม่ผมเป็นโสด แล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันหนึ่งแม่เกิดคบหาดูใจกับแฟนสักคน และเมื่อแม่ผมเริ่มไปหาคุณไบรท์สักครึ่งชั่วโมง ก็ไม่ได้ทำให้ผมฉุกใจคิดขึ้นมาเลยว่า พวกเขาจะมีความสัมพันธ์ต่อกัน และเมื่อแม่ผมสารภาพกับผมด้วยรอยยิ้มเขินๆ แล้วถามว่าผมจะว่าอะไรไหม ถ้าคุณไบรท์จะมากินมื้อค่ำที่บ้านเรา และบางทีอาจจะอยู่ค้างคืนนานๆครั้ง ตอนแรกผมก็แค่รู้สึกประหลาดใจอย่างแท้จริง และจากนั้นผมก็รู้สึกอะไรสักอย่างที่ยิ่งกว่ารังเกียจ ผมแน่ใจเลยว่าแม่ผมไม่มีทางตกหลุมรักเพื่อนบ้านหน้าตาอย่างคุณไบรท์นั่นได้ ไม่ใช่หลังจากที่แม่แต่งงานกับผู้ชายอย่างพ่อของผม แต่แน่นอนว่าผมพูดอะไรแบบนั้นไม่ได้ ผมแค่บอกว่านั่นก็เป็นเรื่องของแม่ เมื่อแม่และคุณไบรท์เริ่มคบหากันอย่างเป็นทางการ ผมอายุ 16 ปีแล้ว และผมก็รู้ด้วยว่าผมควรจะรับมือกับเรื่องนี้ในแบบที่ผู้ใหญ่เขาทำกัน แต่การพูดนั้นง่ายกว่าการทำ ยิ่งผมได้รู้จักคุณไบรท์มากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งไม่ชอบเขามากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าสำหรับผมแล้ว เขาจะเป็นพวกงี่เง่าและน่าเบื่อเสียจนความกระตือรือร้นจำกัดอยู่แค่บนโซฟา นั่งดูการแข่งขันกีฬาทางทีวีโดยมีกระป๋องเบียร์อยู่ในมือ ผมไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าคุณไบรท์พยายามจะทำตัวสบายๆและทำให้ผมประทับใจ บางครั้งบางคราวเขาจะชวนผมไปนั่งดูการแข่งขันฟุตบอลและซื้อตั๋วมาให้ แต่ผมมักปฏิเสธเสมอ และไม่เคยแม้แต่จะพยายามซ่อนความหงุดหงิดรำคาญใจ ผมไม่สนใจจะเป็นเพื่อนซี้กับแฟนใหม่ของแม่หรอกนะ ต้องยกความชอบให้แม่ผมหน่อย แม่สังเกตผมว่ารับคุณไบรท์ไม่ค่อยได้ ก็เลยพยายามอย่างดีที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเอาไว้แค่นอกบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นหลังจากผ่านไปหลายปีที่พวกเขามีความสัมพันธ์กัน คุณไบรท์ก็มาขอแม่ผมแต่งงาน และแม่ก็ตอบตกลง นั่นเป็นเรื่องเมื่อราว1 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุครบ 18 ปีแล้ว ผมเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยในเมือง และตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนที่อยากอยู่ก็ได้ ดังนั้นชีวิตส่วนตัวของแม่ผมก็ไม่ควรจะกวนใจผมนัก แต่ช่วงเวลาเดียวกันนั้น พ่อและผมก็คุยกันอย่างจริงจัง เขาชวนผมไปทานมื้อเที่ยง และหลังจากคุยกันเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นและเรื่องจิปาถะกัน เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งเลิกลากับผู้หญิงคนล่าสุดที่คบหาอยู่ และเหงามากจริงๆ เขาบอกว่าไม่นานมานี้ เขาเริ่มกลับไปคิดถึงชีวิตในอดีตที่เคยมีแม่มากขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้เขาค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าเมื่อ7 ปีก่อนเขาได้ทำความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงลงไป หลังจากนั้นพ่อของผมก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปโดยสิ้นเชิง แต่คำพูดของพ่อก็ยังคงสะกิดเกาอยู่ในความทรงจำผม ผมตัดสินใจว่าถ้ามีโอกาสที่ทำให้พ่อแม่ของผมกลับมาอยู่ร่วมกันได้อีกครั้ง แต่ผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ ผมแน่ใจว่าถ้าพ่อผมกลับมา แม่ของผมจะต้องทิ้งนายไบรท์และยอมคืนดีกับพ่อใหม่ ผมหมายถึงก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนี่นา ระหว่างตัวอืดเทอะทะข้างบ้านกับพ่อผม ไม่ต้องแข่งกันอยู่แล้ว จริงไหม ผมเริ่มเรื่องนี้ด้วยการบอกคุณไบรท์เรื่องพ่อผม ผมไม่เคยยกหัวข้อสนทนานี้ขึ้นมาพูดในบ้านมาก่อน และก็น่าขำอย่างไร้สาระที่คุณไบรท์ดีใจมากที่ผมอยากพูดกับเขา โดยไม่มีแม่อยู่แถวนั้น แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเลยด้วยว่าเรากำลังจะพูดกันเรื่องอะไร ผมให้เจ้าขี้แพ้นี้ดูรูปของพ่อผม บอกเขาว่าพ่อรวยแค่ไหน จากนั้นก็เสริมไปด้วยว่าความรักของพวกเขายังคงไม่หายไปโดยไร้ร่องรอยหรอก เมื่อคุณไบรท์เริ่มตระหนักว่าผมกำลังทำอะไร เขาก็เลยพยายามจะหยุดผม แต่เขาไม่มีความกล้าที่จะทำแบบนั้น บทสนทนาเล็กๆของเราถูกขวางเมื่อแม่กลับมาถึงบ้าน อารมณ์ของคุณไบรท์ในวันนั้น และวันที่เหลือเห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่ออย่างชัดเจน คุณไบรท์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าพ่อของผม เราช่วงเดียวกัน ผมส่งข้อความจำนวนหนึ่งจากโทรศัพท์ของพ่อผมให้แม่ เขาชอบวางโทรศัพท์ทิ้งเรี่ยราดและมักจะต้องให้ผมหาให้เขาเสมอ ข้อความนั้นดูเหมือนจะเป็นบทสนทนาระหว่างสองคนที่แอบจะมาพบกันอย่างลับๆอีกครั้ง คนสองคนนั้นก็แน่ละว่าต้องเป็นพ่อและแม่ของผม และเวลาเดียวกันผมก็ส่งข้อความจำนวนหนึ่งหาคุณไบรท์ ยังคงสวมรอยเป็นพ่อของผม น้ำเสียงของข้อความนั้นดูตึงเครียด แต่ก็ข่มขู่พอสมควร โดยพื้นฐานก็คือข้อความพวกนั้น แนะอย่างสุภาพแต่ก็เด็ดขาดว่าคุณไบรท์ควรปล่อยแม่ผมไว้ตามลำพัง จากนั้นผมก็บอกว่าถ้าเขาไม่แน่ใจว่าทำไมถึงควรทิ้งแม่ไป เขาก็ควรไปดูที่โทรศัพท์ของแม่ผม ผมไม่ได้คาดคิดเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้จะรวดเร็วมาก แต่คุณไบรท์ก็ทำทุกอย่างอย่างแน่วแน่ แต่ก็ยังคงทำให้ผมคาดไม่ถึง เขาเก็บข้าวของและออกจากเมืองไป เขาเขียนจดหมายถึงแม่ของผม เป็นจดหมายจริงๆ บนกระดาษที่ใช้ปากกาเขียนเลย ผมก็ไม่รู้ว่าในนั้นบอกอะไร บางทีเขาคงเข้าใจสิ่งที่ผมวางแผนไว้ และตัดสินใจไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนบ้าแบบผมมั้ง ไม่รู้สิ ผมไม่ได้คิดถึงแม่ผมเลยสักนิด แต่แม่ก็ตอบสนองอย่างที่ผมคาดเดาเอาไว้สุดๆ ทันทีที่แม่พบข้อความเหล่านั้น แม่ก็โทรหาพ่อเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น และพวกเขาก็ได้คุยกัน พ่อผมไม่รู้เลยว่าแม่พูดเรื่องอะไร เพราะผมลบข้อความทุกอย่างออกจากโทรศัพท์พ่อทันทีที่ส่งออกไป แต่ขณะที่พวกเขาคุยกัน ก็เห็นได้ชัดว่าพ่อไม่มีแผนจะกลับไปหาแม่ ตอนนั้นพ่อแค่อยู่ในอารมณ์รำลึกถึงความหลัง และหลังจากการสนทนากัน อารมณ์ที่ว่าก็หายไปหมดแล้ว ผมรู้แล้วว่าผมทำความผิดพลาดลงไป ผมกล่าวขอโทษแม่ และบอกว่าผมจะไปพูดกับคุณไบรท์ให้ แต่กลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ที่ร้านซ่อมรถที่เขาทำงานอยู่ก็ไม่มีใครบอกอะไรผมได้ คุณไบรท์แค่ออกจากงานและไม่พูดอะไรเลย เขาดูเหมือนจะไม่มีบัญชีอะไรในโซเชียลมีเดีย ผมก็เลยไม่สามารถติดต่อเขาทางใดได้เช่นกัน แม่ของผมยังคงไม่บอกว่าในจดหมายที่เขาทิ้งไว้เขียนว่าอะไร เวลาผ่านไป1 ปีแล้ว และสถานการณ์ประหลาดนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป และตอนนี้แม่ของผมก็ดูจะอยู่ในสภาวะซึมเศร้า ซึ่งแย่ยิ่งกว่าหลังจากที่แม่หย่ากับพ่อผมซะอีก นั่นคือตอนจบของเรื่องราวแปลกๆของผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแก้ไขอะไรได้บ้าง บางทีคงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ผมจะยินดีมาก ถ้าพวกคุณให้คำแนะนำผมสักหน่อยในช่องคอมเมนต์